สรุปค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงแมวแบบเป็นปีค่ะ ก็จะตกอยู่ที่ สองถึงสามร้อย บาท ถ้าแบบไฮโซหรูหราหมาเห่านะคะ ก็จะเป็นแบบค่าตรวจเลือดก็จะถูกลงค่ะ อยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงน้องแมวหนึ่งตัวค่ะ ก็จากที่มีเพื่อนๆนะคะ request เข้ามาว่าเอ๊ะการที่เราเลี้ยงน้องแมวหนึ่งตัวเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายจำเป็นอะไรบ้างที่จะต้องจ่ายค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอโดยจากประสบการณ์ของเราค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายแบบประหยัดแบบกลางๆ แล้วก็แบบพรีเมียมค่ะ เลี้ยงแบบเลี้ยงแบบว่าหรูหราหมาเห่าไปเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ค่าตัวของน้องแมวค่ะ ถ้าเป็นแบบประหยัดเนี่ยอาจจะ adopt แมวมาเลี้ยง หรือว่าเก็บแมวจรต่างๆมาเลี้ยงค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยแมวไทยก็น่ารักไม่แพ้แมวพันธุ์เลยนะคะ เพราะว่าขี้อ้อนแล้วก็เชื่อง โดยเฉพาะแมวจรเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาได้รับการเลี้ยงดูเนี่ยจริงๆเขาแบบอ้อนมากๆเลยล่ะค่ะ แต่จริงๆบางตัวตอนแรกๆก็อ้อนแต่ตอนหลังๆก็หมางเมินก็มีเหมือนกันนะคะ ส่วนแบบปานกลางเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ราวๆ ห้าพัน เจ็ดพัน ไปจนถึง สองสามหมื่น ประมาณนี้ค่ะ อย่างพวกเปอร์เซียก็เริ่มต้น ห้าพัน ก็มีนะคะ แล้วก็หากเป็น Scottish Fold เนี่ยที่คนนิยมเลี้ยงกันก็จะเริ่มต้นเกรดเลี้ยงเล่นๆเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน บาทค่ะ แล้วถ้าหากเพื่อนๆนะคะ อยากได้แมวที่ฟอร์มอลังการงานสร้าง หน้าโครงเป๊ะเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ราวๆ หนึ่งแสน บาทค่ะ โดยอาจจะเป็นลูกที่เพาะในไทยแบบพ่อแม่แชมป์นู่นแชมป์นี่ หรือว่าเป็นลูกนำเข้ามาจากต่างประเทศก็ได้ค่ะ อย่างที่สองนะคะ กระบะทรายแมวค่ะ ถ้าแบบประหยัดสุดๆเลยเนี่ย พวกกาละมังอะค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สี่สิบห้าสิบ บาทค่ะ หรือว่าถ้าจะอัปเกรดมาเป็นแบบดีหน่อย ก็อาจจะมีมีที่ปิดนิดนึง ถ้าเป็นพลาสติกแบบพอโอเคก็ร้อยสองร้อยก็มีค่ะ ถ้าเกิดเป็นเกรดแบบเลี้ยงปานกลางเนี่ย เราอาจจะอัปเกรดขึ้นมานิดนึง อาจจะมีพวกจริงๆมันมีหมุนมือด้วยนะคะ ก็คือหมุนมืออัตโนมัติเก็บอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะราคาพันกว่าบาทประมาณนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบบ้านน่ารักน่ารัก cute cute มินิมอล ก็ราคาประมาณนี้เช่นกันค่ะ หกเจ็ดร้อยถึงพันหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดจะเลี้ยงแบบพรีเมียมเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามียานอวกาศแมวหรือว่าห้องน้ำแมวอัตโนมัติค่ะ ห้องน้ำแมวอัตโนมัติเนี่ย จากที่เคย search ตามเน็ตนะคะ แบบถูกสุดๆเลยเนี่ย ช่วงโปรโมชั่นเนี่ย เคยเจอแค่ หกพัน กว่าบาทจนถึง เจ็ดพัน ค่ะ แต่ส่วนตัวนะคะ ซื้อมาประมาณ แปดพัน นิดๆค่ะ ซื้อก่อนจะเซลล์ค่ะ แบบที่ดีหน่อยสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้เนี่ย อาจจะอยู่ที่ราวๆ หมื่นห้าพัน จนถึง สองหมื่น ราคาประมาณนี้ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ กระบะทรายแมวหรือว่าห้องน้ำแมวทั้งแบบอัตโนมัติ ไม่อัตโนมัติ หรือว่าอัตโนมือเนี่ย ก็มีหลากหลายยี่ห้อด้วยกันค่ะ เพื่อนๆอาจจะ search ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ จริงๆซื้อผ่านออนไลน์เนี่ยจะมีโปรโมชั่นเยอะค่ะ อย่างที่สามค่ะทรายแมวทรายแมวนะคะก็มีหลากหลายชนิดด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นทิ้งชักโครกได้หรือว่าทิ้งขยะธรรมดาฝุ่นมากฝุ่นน้อยแบบใช้ทรายแล้วเอ๊ะทรายจับก้อนได้ดีหรือเปล่าอมน้ำได้ดีไหมก็มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายชนิดค่ะถ้าเกิดว่ายิ่งเก็บกลิ่นได้ดีทิ้งชักโครกได้ฝุ่นน้อยจับตัวเป็นก้อนได้ดีเนี่ยราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะแบบประหยัดเนี่ยจะตกอยู่ที่หนึ่งถุงนะคะ ห้าหก ลิตรเนี่ยราวๆห้าสิบบาทค่ะส่วนตัวนะคะที่บ้านน่ะน้องแมวหนึ่งตัวค่ะต่อหนึ่งเดือนเนี่ยใช้ราวๆสองถุงค่ะแล้วก็ถ้าเป็นแบบดีขึ้นมาหน่อยแบบเกรดพวกปานกลางอะค่ะก็จะตกอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยกว่าบาทร้อยต้นๆร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งถุงค่ะส่วนถ้าเป็นแบบพรีเมียมเลยแบบว่าฝุ่นน้อยสุดๆทรายจับตัวเป็นก้อนเร็วฟึบฟับเก็บกลิ่นได้ดีอย่างเงี้ยค่ะก็จะตกอยู่ที่ถุงนึงเนี่ย สองถึงสามร้อย บาทขึ้นไปค่ะ อย่างที่สี่นะคะก็จะเป็นกรรไกรตัดเล็บแมวกับที่ลับเล็บแมวค่ะกรรไกรตัดเล็บแมวเนี่ยก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะคะถ้าเป็นแบบประหยัดเนี่ยก็เป็นกรรไกรเงียบๆธรรมดาจะตกที่อันละสามสิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะถ้าดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยเขาอาจจะมีไฟนะคะไว้ส่องว่าเอ๊ะเนื้อน้องแมวอยู่ตรงไหนเพื่อที่จะได้ไม่ตัดเข้าเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ สองถึงสามร้อย บาทถ้าแบบไฮโซหรูหราหมาเห่านะคะก็จะเป็นแบบไฟฟ้าค่ะแบบซื้อซื้อตัดเล็บแมวก็จะราคาประมาณพันกว่าบาทค่ะส่วนนะคะที่ลับเล็บแมวเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกสรรเอาได้เลยค่ะแบบถูกเนี่ยก็ตกอันละประมาณหนึ่งร้อยบาทร้อยกว่าบาท สองถึงสามร้อย ค่ะหรือแบบดีๆจะเป็นรูปลักษณ์แบบสวยงามนะคะรูปเชอร์รี่กระบองเพชรแบบสวยๆอันใหญ่ๆเนี่ยก็จะราคาสูงขึ้นมาเป็นหลักพันค่ะ แบบที่ห้านะคะแปรงสำหรับสางขนน้องแมวค่ะถ้าหากแบบประหยัดนะคะจากที่เรา search จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆห้าสิบบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ ถ้าแบบที่เราแนะนำนะคะที่คิดว่าถูกแล้วดีเนี่ยมันจะมีถุงมือแมวอะค่ะที่เป็นยางๆอันนั้นอาจจะราคาไม่สูงแล้วก็ลูบใช้แค่การลูบนะคะไม่ได้สางขนพันๆกันเนาะลูบเนี่ยก็จะดึงขนเสียน้องแมวออกมาได้จำนวนมากถือว่าดีเลยล่ะค่ะแล้วน้องแมวเนี่ยเขาก็จะยอมให้เราลูบด้วยนะคะเหมือนเขาคิดว่าเราลูบเขาเล่นๆนะคะหรือถ้าเป็นแปรงแบบปานกลางหน่อยเนี่ยราคาก็จะขึ้นมาราวๆ สี่ห้าร้อย บาทค่ะก็จะสามารถดึงขนเสียได้มากกว่าหน่อยมีเทคโนโลยีบางอย่างเป็นนวัตกรรมของแบบ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นแบบพรีเมียมแบบแพงเลยเนี่ยก็จะราคาแบบหลักพันขึ้นไปเลยค่ะอย่างเช่นยี่ห้อพวก Furminator ค่ะที่ดังๆก็จะแบบพันไปปลายพันต้นๆแล้วแต่ไซส์แล้วก็แล้วแต่ขนาดของแปรงด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นอาหารแมวซึ่งถือเป็น item ที่เป็นค่าใช้จ่ายมากที่สุดต่อเดือนค่ะสำหรับการเลี้ยงแมวหนึ่งตัว อาหารแมวนะคะจะมีหลายเกรดด้วยกันโดยเพื่อนๆนะคะอาจจะลองอ่านตรงส่วนประกอบอะค่ะแล้วดูห้า ingredient หรือว่าห้าส่วนประกอบแรกค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนประกอบหลักๆในอาหารแมวนะคะ แบ่งได้เป็นสองอย่างค่ะ ก็คือส่วนของโปรตีนกับส่วนของคาร์โบไฮเดรตค่ะ แล้วก็ประเภทของอาหารแมวนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็นอาหารแบบเกรดธรรมดา พรีเมียม แล้วก็เกรด holistic หรือว่า grain free ค่ะ เรามาเริ่มกันที่แบบธรรมดาค่ะ แบบธรรมดาเนี่ยภาคส่วนโปรตีนของเขานะคะ หลักๆเนี่ยจะใช้เขาจะเขียนว่า by product ค่ะ by product หมายถึงการที่นำส่วนที่เหลือจากส่วนที่นำไปผลิตอาหารให้มนุษย์อะค่ะมาทำเป็นโปรตีน ส่วนในภาคของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ถ้าเป็นอาหารเกรดธรรมดาเนี่ยเขาจะใช้ข้าวโพดหรือว่า corn ที่ใช้ข้าวโพดเนี่ยเพราะว่าข้าวโพดเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีราคาถูกและหาได้ง่ายค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วนะคะ น้องแมวเนี่ยไม่สามารถที่จะรับสารอาหารจากข้าวโพดได้ค่ะ อีกทั้งข้าวโพดนะคะ เป็นพิษเล็กๆ กับแมวบางตัวค่ะ จะทำให้ท้องเสียเล็กน้อยทำนองนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเป็นอันตรายอะไรมากมาย โดยราคาของอาหารแบบเกรดธรรมดานะคะ ก็จะอยู่ที่ราวๆกิโลละ ห้าสิบ บาท อันนี้คือแบบถูกสุดที่ search เจอในอินเทอร์เน็ตนะคะ ขึ้นไปค่ะ ก็จะ ห้าสิบ ไม่ถึงร้อยอะค่ะ ก็จะถูก จริงๆ เคยเห็นถูกสุดเนี่ยสามสิบ บาทก็มีนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่า ส่วนอาหารแบบพรีเมียมนะคะ เขาก็จะลดส่วนของโปรตีนที่เป็น by-product เนี่ยลดลงมา แล้วก็ลดปริมาณข้าวโพดที่ใช้เนี่ยลดลง เปลี่ยนมาใช้คาร์โบไฮเดรตอย่างอื่นแทน แล้วก็มีการเสริมวิตามินแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาเพื่อบำรุงน้องแมวค่ะ อีกทั้งนะคะอาหารแบบพรีเมียมเนี่ยมักจะมีสูตรต่างๆ โดยเฉพาะสำหรับน้องแมวแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นแมวอ้วน แมวผอม แมวขนยาว ลดก้อนขน แมวเป็นโรคไต หรือว่าสูตรแมวทำหมันค่ะ ราคาอาหารของเกรดพรีเมียมนะคะ อยู่ที่ราวๆร้อยกว่าบาทจนถึงสองร้อยบาทค่ะ อันสุดท้ายนะคะ อาหารแบบ holistic หรือว่า grain free ค่ะ อาหารประเภทนี้นะคะ จะไม่มีส่วนของเนื้อสัตว์ที่เป็น by-product เลย เขาจะใช้เนื้อสัตว์ที่เป็นเกรดเดียวกับคนกินล้วนๆเลยค่ะ แล้วในส่วนของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็ไม่มีข้าวโพดเช่นกันค่ะ ก็เลยเรียกว่า grain free ก็คือเขาจะใช้คาร์โบไฮเดรตนะคะ จากพวกมันหวาน ถั่วลันเต้า มะเขือเทศมันฝรั่งพวกนี้แทนค่ะ ซึ่งน้องแมวสามารถรับสารอาหารได้ทั้งหมดค่ะ รวมทั้งวิตามินและธาตุต่างๆนะคะเขาก็จะจัดเต็มใส่มาเต็มๆเลยละค่ะ จากการลองชิมนะคะ ส่วนตัวนะคะ ก็จะชิมอาหารแมวหลายยี่ห้อค่ะ ถ้าเป็นอาหารแบบพวก holistic เลยเนี่ย จริงๆจะไม่มีรสชาติเลยนะคะ จะมีแต่กลิ่นที่แบบหอมอะค่ะ กลิ่นแรงๆเลยอย่างเดียว ถ้าเป็นเกรดพรีเมียมในบางชนิดชิมนะคะ ก็ยังมีติดเค็มบ้างเล็กๆ หรือบางยี่ห้อก็ไม่มีค่ะ ส่วนราคาของอาหารเกรด holistic นะคะ จะเริ่มต้นที่ราวๆหนึ่งกิโลเนี่ยสามร้อยบาทขึ้นไปค่ะ ถ้าเกิดถุงใหญ่นะคะ ก็อาจจะถูกลงมาได้ สองร้อย ปลายๆนิดหน่อยค่ะ แต่ส่วนมากเนี่ยจะ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยห้าสิบ บวกๆเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ ถ้าในส่วนของค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยจะมาจากสองส่วนด้วยกันค่ะ อย่างแรกคืออาหารแมว อย่างที่สองก็คือทรายแมวค่ะ ถ้าเลี้ยงแบบประหยัดเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ราวๆเดือนนึงเนี่ย สองสามร้อยบาทค่ะ ถ้าเลี้ยงแบบพรีเมียมขึ้นมาหน่อยแบบเกรดธรรมดาเนี่ยก็อาจจะให้กินอาหารพรีเมียมทรายแมวเก็บกลิ่นได้บ้างเนี่ยก็จะตกที่ราวๆเดือนละประมาณ หกเจ็ดร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าเลี้ยงแบบหรูเลยเนี่ยกิน holistic ทรายแมวแบบอย่างดีเนี่ยจะตกอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะต่อเดือนต่อตัวนะคะ ต่อมาเรามาดูกันที่ค่าตรวจสุขภาพและวัคซีนค่ะสำหรับปีแรกที่นำน้องเข้ามาเลี้ยงในบ้านนะคะ เราก็จะต้องนำน้องเนี่ยไปตรวจสุขภาพแล้วก็ฉีดวัคซีนสำหรับปีแรกก่อนค่ะ ค่าตรวจสุขภาพนะคะสำหรับโรงพยาบาลเล็กๆ แบบราคาย่อมเยาหน่อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆห้าร้อยบาทต่อหนึ่งตัวต่อครั้งค่ะ แต่ถ้าแบบพรีเมียมขึ้นมาหน่อยก็ เจ็ดร้อย เก้าร้อย หรือถ้าโรงพยาบาลแบบหรูๆเลยเนี่ยก็จะประมาณ สองพัน บาทต่อครั้งค่ะ ส่วนค่าวัคซีนแมวนะคะ ก็จะจริงๆแล้วเนี่ยเฉลี่ยเท่าๆกันทุกๆโรงพยาบาลค่ะ โดยวัคซีนที่จำเป็นที่จะต้องฉีดนะคะสำหรับน้องแมวเนี่ยมีหลักๆสามตัวด้วยกันค่ะ วัคซีนรวมไข้หัดไข้หวัดแมว วัคซีนพิษสุนัขบ้า และวัคซีนลูคีเมียค่ะ สำหรับวัคซีนไข้หัดหวัดแมวเนี่ยปีแรกนะคะจะต้องฉีดทั้งหมดสามเข็มด้วยกันค่ะ เริ่มตั้งแต่น้องอายุสองเดือน สามเดือน สี่เดือนค่ะ เดือนละครั้ง ราคาของวัคซีนตัวนี้นะคะอยู่ที่ราวๆสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็คือสามครั้งเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะ จะต้องฉีดทั้งหมดสองเข็มด้วยกันค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ราวๆเข็มละหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางโรงพยาบาลนะคะเขาก็มีนโยบายฉีดฟรีค่ะสำหรับวัคซีนพิษสุนัขบ้าค่ะ วัคซีนจำเป็นตัวสุดท้ายที่จะต้องฉีดนะคะ ก็คือวัคซีนลูคีเมียค่ะ วัคซีนลูคีเมียเนี่ยจะต้องฉีดทั้งหมดสองครั้งด้วยกันค่ะ แล้วก็จะต้องตรวจเลือดก่อนที่จะฉีดด้วยนะคะ เพื่อแน่ใจว่าน้องเนี่ยไม่เป็นลูคีเมียจริงๆวัคซีนลูคีเมียนะคะ มีราคาอยู่ที่ราวๆเข็มนึงเนี่ยสามร้อยห้าสิบ จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในส่วนของวัคซีนทางเลือกนะคะ ก็จะมีสองวัคซีนด้วยกันค่ะ ก็จะมีวัคซีนสำหรับโรคเอดส์แมว กับวัคซีนเยื่อบุช่องท้องอักเสบค่ะ โดยทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องฉีด แต่เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกเป็น option ฉีดเพิ่มให้กับน้องได้ค่ะ โดยส่วนของวัคซีนทั้งสองตัวนี้นะคะ ต้องฉีดทั้งหมดสองครั้งค่ะ ต่อหนึ่งวัคซีน และไม่สามารถฉีดพร้อมกันได้นะคะ เนื่องจากเป็นวัคซีนแบบเชื้อเป็นนะคะ ไม่สามารถฉีดร่วมกับวัคซีนตัวไหนได้เลยค่ะ วัคซีนพวกนี้นะคะ จะมีราคาค่อนข้างสูง ตกอยู่ที่เข็มนึงเนี่ยราวๆห้าร้อยบาทค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆฉีดวัคซีนเอดส์แมวใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่งพัน ค่ะ แล้วก็ถ้าฉีด เอฟ ไอ พี หรือว่าเยื่อบุช่องท้องอักเสบเนี่ยก็เพิ่มอีก หนึ่งพัน ถ้าฉีดทั้งหมดเนี่ยสองตัวนี้ก็ประมาณ สองพัน บาทค่ะ ในหนึ่งปีแรกนะคะ สรุปแล้วนะคะ ในปีแรกเนี่ยจะต้องพาน้องไปฉีดวัคซีนตรวจสุขภาพ จะเสียเงินราวๆ สองพัน ถึง สามพัน บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับเกรดโรงพยาบาล แบ่งเป็นค่าวัคซีนราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ นอกนั้นเป็นค่าตรวจเลือดกับค่าตรวจสุขภาพต่างๆ ส่วนในปีถัดๆไปเพื่อนๆจะต้องพาน้องไปกระตุ้นวัคซีนนะคะ ปีละหนึ่งครั้งค่ะ ส่วนวัคซีนที่กระตุ้นเนี่ยจะตกอยู่ที่ปีละราวๆเจ็ดร้อยบาทค่ะ ไม่รวมค่าตรวจสุขภาพอย่างอื่นนะคะ ถ้าตรวจสุขภาพอย่างอื่นเนี่ยก็อาจจะตกอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปีค่ะในปีถัดๆไปนอกจากค่าวัคซีนที่จะต้องฉีดแล้วเนี่ยจริงๆมันจะมีที่หยดหลังแมวด้วยนะคะ โดยที่หยดหลังแมวเนี่ยเราหยดที่จะเพื่อป้องกันเห็บหมัด หนอนพยาธิหัวใจรวมถึงไรหูแมวอะค่ะ โดยราคานะคะจะตกอยู่ที่ราวๆหลอดนึงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงสองร้อยบาทค่ะ อันนี้หยดเดือนละหนึ่งตัวหนึ่งหลอดค่ะ ก็คือหยดทุกเดือนค่ะ ซื้อมาหยดเองก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินพาไปให้หมอหยดให้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เราจะขอสรุปค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงแมวแบบเป็นปีค่ะสำหรับปีแรกนะคะ ค่าใช้จ่ายสำหรับการตรวจรักษาสุขภาพแมวและวัคซีนแมวเนี่ยจะตกอยู่ที่หนึ่งตัว สามพัน บาทค่ะ แล้วสำหรับค่าอาหารและค่าทรายแมวนะคะ ต่อปีสำหรับเกรดเลี้ยงเล่นธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ไม่รวมค่าแมวนะคะถ้าเป็นเกรดแบบปานกลางก็ตกอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท ถ้าเลี้ยงแบบพรีเมียมเลยให้พวกอาหาร holistic ทรายแมวอย่างดีก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมรวมค่าแมวเข้าไปด้วยนะคะ ส่วนในปีถัดๆไปนะคะ ค่าวัคซีนรวมถึงค่าตรวจเลือดก็จะถูกลงค่ะ อยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปีค่ะ ไปไหนลูกไปก่อนนะ อึ๊บ ทั้งนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายข้างต้นที่พูดไปเนี่ยยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่าของเล่น ค่าขนมต่างๆ อีกทั้งยังมีค่าอาบน้ำ นู่นนั่นนี่ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลเผื่อกรณีฉุกเฉินน้องแมวเจ็บป่วยด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมสำรองไว้ด้วยค่ะ และหากเพื่อนๆนะคะ คิดว่ายังมีค่าอะไรที่จำเป็นอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ จะได้มีหลายๆความเห็นค่ะ เผื่อสำหรับคนที่ต้องการเลี้ยงแมวเข้ามาอ่านเนี่ย เขาจะได้สำรองเงินไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ลูก บ๊ายบายก่อน น้องเพิ่งตื่นนะคะ อาจจะงงๆ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายค่ะ มันร้องอะได้ยินไหม อย่างเงี้ยไม่รู้เสียงเข้าไหมคะมันจะมีเสียง บู